ไม่ได้เยอะนะอาจจะแบบเล่นไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวรบกวนข้างห้อง ห้องข้างๆเดี๋ยวเขานอนอะไรเดี๋ยวเราไปรบกวนเขาอะไรบีโก้แบบเราทำงานดึกอาจจะเป็นเวลาที่เขานอนก็ได้เราต้องแบบ สุภาพหน่อยเนาะคุยกันแบบ เล่นๆอาจจะไม่ได้สนุกอาจจะไม่ได้ร้องเพลงเท่าไหร่นะเพราะว่า เดี๋ยวห้องข้างๆรบกวนห้องข้างๆเนาะ ขอบคุณค่ะคนเปย์น่ารักที่สุดเลย อดเต้นเลยอยากเห็นพี่เต้นเหรอเดี๋ยวจะเต้นเพลงอะไรนะที่มันเป็นแบบเนี้ยตึ๊ดตึ๊ด อะไรนะชื่อเพลงอะไรนะของสไปซ์อ่ะ อยู่ห้องค่ะพี่หนุ่งหนิง พี่ก็นอนส่วนตัวนะพี่เป็นคนที่นอนดึกอยู่แล้ว พี่เปาคะว่าไงคะ ยังทน ฉันจะไปขออะไรสักอย่างอะเปายังแกะท่าอยู่ นอนดึกไหมนอนเช้าเลยแหละ เออพรุ่งนี้มีอยู่บ้านหรืออยู่ไหนคะอยู่หอค่ะไม่ใช่อยู่หออยู่โรงแรมเปามาเช่าเพราะว่าเปา ไปเรียนหนูเป็นวีเจ พอดีเลยมาเปย์พี่เปาอุ้ยขอบคุณนะคะ เกี้ยวพาราสี เกี้ยวพาราสีใช่ใช่ กำลังแป๊บนะ นึกก่อนว่าพรุ่งนี้ตัวเองจะต้องถ่ายงานอะไรบ้าง ชุดนั้นกำลังมา ตัวนี้ต้องรอก่อนพร้อมกับ BP โอเค3งานที่ต้องค้าง อีกหนึ่งก็คือถ่าย TikTok กำลังคิดอยู่ว่าตัวเองจะได้แบบตื่นเช้าไง จัดฟันเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ก็เกือบจำไม่ได้แล้วอ่ะก็หลักหมื่นอยู่ คือจ่ายเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นครั้งแต่3เดือนแรกอ่ะที่เปลี่ยนยางก็คือครั้งละ 3,000 3,000 3,000 แต่แล้วแต่แพ็กเกจของเราว่ามันหลุดไปเท่าไหร่ของเปาเดือน นี้หลุดไป4 แล้วก็ต้องจ่าย 3,500 พี่เปาน่ารักขอบคุณค่ะ พี่เปากับพี่ยอดเป็นอะไรกัน ให้พี่ยอดมาตอบคำถามนี้ทีพี่ไม่ไหวจะพูดละ ทำจมูกไหมเดี๋ยวรอโควิดหายก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะทำจมูกกัน คิดถึงมากครับ ทำไมรู้สึกหลงรักพี่เปา แล้วก็พี่ปอ พี่เปาถ่ายรูปคือสวยมากปังไม่ไหวแล้วช่วงนี้คนสวยของน้อง พี่ต้องถ่ายงานไงพี่ก็เลยต้องถ่ายแบบดีๆสักหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาจ้างมาเราก็ต้องแบบ ถ่ายให้ดีหน่อย สวัสดีพี่จูนค่ะ พี่จูนมาเปย์เราอีกแล้ว เข้ากล้องกับพี่ยอดพี่ยอดเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าอะไรแบบ แฟนใช่ไหมตอบมา เวลาพี่เปาไปถ่ายงานพี่เปาไปกับใคร ถ้าพี่อยู่บ้านพี่ก็จะไปกับพี่สาวแต่ถ้าพี่ไม่อยู่บ้านจริงๆพี่ก็จะไปกับตากล้องเลยก็คือพี่แป๊บแกชื่อแป๊บ อังเปาก็ตั้งแต่เราเป็น เราเตะเก่งนะมาเปอีกแล้วมาเปอีกแล้วไงน่ารักไงถ้าเปถึง3ดาวก็คือ หนูจะเรียกพี่จูนว่าเศรษฐี ได้ไหม ถ้าเปถึง3ดาวนะ พี่จูนเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ ทุกคนถามว่าเปาทาตัวไหนใช่ไหมขายของอีกจ้ะ ตัวนี้ทานจริงอะไรจริงตอนนี้เหลือ40 46ลดจริงทุกคนพูดจริงไม่ได้โกหก เปต้องมีแล้วอันนี้คือทานจริงเมื่ออันนี้แกะกล่องใหม่แล้วก็เหลือ4มันมี ปกติใน กล่องมันมี5ซองแต่ตอนนี้เขากินไปแล้วเหลือ4กินทุกวันกินทุกคืนก่อนนอนค่ะทุกคน คือ ถ้าเอามาสต็อกก็คือคุ้มอ่ะเพราะว่าตัวเองก็คือทานทุกวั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 นคือรู้เลยว่าต้องซื้อ ก็เลยแบบเอามาขายดีกว่าเพราะมันดีจริง ตั้งแต่ที่ได้ลองตามรีวิวแล้วมันก็ดีจริงๆเว้ย ตอนนี้สั่งล็อตใหม่มาแล้ว ล็อตเก่ามัน แบบหมดเร็วมากปุ๊บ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  สวัสดีค่ะพี่เปาคือปังและขยันสู้ๆกตัญญูอยากเก่งเหมือนพี่เปางั้นไม่ยอมเป็นเศรษฐีนะต้องเป็นสิ เร็วพี่จูน พอจะตั้งชื่อพี่ว่าเศรษฐีเลยเวลาพี่จูนเข้ามาดูไลฟ์เปาเปาก็จะได้บอกว่าสวัสดีเศรษฐีค่ะไม่ดีหรอ เร็ว3ดาวต้องมา นี่คือการบังคับ <laughs> ที่รักลงไลฟ์กี่ทุ่ม ลงไลฟ์ ตอนนี้เขาไลฟ์ไป 10 20 30 นาทีค่ะ หยอก มันสะดุดอ่ะพี่เปามันสะดุดเหรอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอให้มันกลับ มาแป๊บหนึ่ง พี่เปาหนูขอถามอะไรหน่อยได้ค่ะถามมาเลยค่ะ ถามมาเลยค่ะที่รักกลับมาแล้วค่ะโอเค โอเคกลับมาแล้ว ขอบคุณนะคะพี่หนุ่งหนิง เป็นไงบ้างสบายดีค่ะ สบายดีภาษาลาวแปลว่าสวัสดีหรือเปล่า พรุ่งนี้มีไลฟ์ไหมผู้กันใครเนี่ย ขอดูก่อนอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นโปรไฟล์ล่ะ พรุ่งนี้ถ้าว่างก็จะมาไลฟ์นะคะ แต่ส่วนมากก็น่าจะว่างแหละ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวว่าจะทำการบ้านแต่มันดึกแล้ว ขี้เกียจไว้ทำตอนเช้าก็แล้วกันเดี๋ยวจะไปเที่ยวคอน พี่จูน มาจริงไหมอ่ะ พี่เปามีเรียนออนไลน์ไหมคะมีค่ะ ไม่รู้ดิทำไมลูกผมไม่ขึ้นก็ไม่รู้ดิ แต่บางคนอะเปาว่า ผอมไปก็ไม่สวยนะมันต้องดูแบบ มีน้ำมีนวลอะ ของหนูเรียนออนไลน์วันที่17เปิดวันที่5เดือนหน้าเลย ทำไมของเปาเปิดวันที่14นี้แล้วอะ ทำไมเขาโกงอะ ไม่ได้โกงเนาะไป14โอเคโรงเรียนเปิดค่ะพี่จูน โอเคค่ะพี่จูนโรงเรียนปอเปิดค่ะที่รัก หนูเรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลยพี่ว่า พวกเราน่าจะจบ พี่น่าจะจบม.6 ด้วยการเรียนออนไลน์ส่วนหนูก็น่าจะจบชั้นที่หนูเรียนด้วยการเรียนออนไลน์ เตรียมอุดมก็เปิดวันที่1เดือนหน้า14จะตื่นทันไหมก่อนโอ้เรายังปรับสภาพตัวเองไม่ได้เข้าใจไหม พรุ่งนี้จะมาปีนะขอบคุณค่ะคือเรายังปรับสภาพ เชื่อไหม ว่า โรงเรียนเลื่อนเปิด โรงเรียนเลื่อนเปิดตอนแรกหนูก็14ค่ะ แต่นายกอยู่ๆก็เป็นพื้นที่สีแดง เดี๋ยวเพราะว่านะ มันน่าจะเลื่อนแหละ มันน่าจะเลื่อน เราน่าจะจบแบบลอยๆแล้วปีนี้โอ้น่าจะจบแบบ ไม่มีความรู้ที่อะไรเลยจริงๆไม่มีความรู้เลย เรียนออนไลน์ใครเรียนไม่รู้เรื่อง แรงตายว่ามันนี่ใครเรียนไม่รู้เรื่องมั้ง ถ้าเรียนไม่รู้เรื่องกดนึ่งดีที่ก็คือว่าเรียนไม่รู้เรื่องเลยถ้าเรียนปั๊บก็คือปอเรียนเรื่องมั้งปอเรียนเพื่อนเลยเพื่อนอะไรเรื่องบางทีบอกว่ารับรอปอนอนดึกงั้นไป29แล้วพี่มารับปอจริงไหมล่ะพี่จูน1 1 1 1 1 1 บวก 1ค่ะโอ้พี่เรียนออนไลน์คือพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ คือแบบดูครูสอนคือครูสอนพี่ก็เรียนไม่รู้เรื่องเลยพี่ตั้งใจฟังแล้วแต่มันไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ คือมันไม่มีอรรถรสในการเรียนอ่ะเข้าใจไหม น้องไม่ได้เรียนออนไลน์น้องมีแต่งานอ๋อคือคุณครูเขาสั่งงานมาแล้วใช่ไหม ใช่ไปจริงอะไรล่ะ น้องไม่อยากเปิดเทอม ทำไมหนูไม่อยากเปิดเทอมล่ะ ทำไมเพื่อนลอกหนูฮะก็แสดงว่าตัวเองอะเป็นตัวแทนของ ส่วนพี่ๆก็คือเป็นเพื่อนรับบทเป็นเพื่อน น้องพาเที่ยวมาตาเดี๋ยวมาก่อนดิ เรียนออนไลน์ลองเปิดทุกอย่างทำไมเป็นเรียน ไม่อะไรอ่านไม่ทัน ขาดรายได้หลายเดือนแล้ว อยากเปิดเทอมมากๆมีคนบอกว่าอยากเปิดเทอมเพราะว่าขาดรายได้หลายเดือนแต่บางคนบอกว่าไม่อยากเปิดเทอมค่ะเพราะตื่นไม่ทัน ตอนเมื่อก่อนนะตอนที่ยังได้พี่ขาดรายได้แบบ ไม่ไหวแล้วไม่มีตังค์ซื้อครีมแล้วอ่ะแม่ คือไม่มีตังค์แล้วจริงๆแม่จ๋า ขอไม่ได้ ก็ต้องขอวันต่อวัน ฟังครูเหมือนกับครูกล่อมนอนให้หลับอ่ะ ทุกคนเรารู้แล้วว่าเวลาถ้าเราอยากจะหลับเราต้องทำยังไงอ่านหนังสือหรือว่าเรียนอะไรสักอย่างเราจะหลับแน่ หลับจริงๆนะ โรงเรียนก็ไม่ได้ไปหวานใจก็ไม่ได้เจออ่ะวาซาน คิดถึงเมื่อก่อนนะดูตื่นเต้นกับการไปโรงเรียนมากเลย พี่เองก็ดูตื่นเต้นกับการไปโรงเรียนเพราะว่าพี่มีหวานใจไง พี่มีหวานคือเราต้องมีใครสักคนมาทำให้เราตื่นเต้นเว้ยในการไปโรงเรียนอ่ะถ้าเราตื่นเต้นปั๊บเราก็จะไปโรงเรียนเช้า แล้วเรารู้สึกอยากเรียนเราสนุกกับการเรียนมากแต่ถ้าเราไม่มีอะไรมาตื่นเต้นเราก็จะน่าเบื่อ19ไปงั้น เดี๋ยวนับก่อน19 19ถ้ามีไหมอะไรก่อน วัน12วันเสาร์13วันอาทิตย์14วันจันทร์15วัน อังคาร16วันพุธ17โอ้วันศุกร์พอดีจะไปไหน มาเลยพี่จูนพี่จูนแบบใครหนูอยากเจอเพื่อนใหม่ขึ้นปวช1ม.4เหรอ ก็เทียบเท่ากับม.4ใช่ปะถ้าเป็นแบบสามัญอะ ไม่อยากเจอคุณครูเตงอย่าไปอคติกับคุณครูพอเรียนจบเตงก็จะคิดถึงคุณครูคนที่หนูอคตินั่นแหละ ใช่ค่ะ คือหนูม.6ค่ะคือหนูต้องไปเริ่มต้นกับ โรงเรียนใหม่ใช่ไหม คือการตื่นเต้นหนูต้อง ให้มีผู้ชายสักคน ไปกับจูนจูนจูนแล้วก็จูนอ๋อโอเคโอเคคันนั้นจูนปิดคันนั้นพี่จูนก็ไปกับปอปอปอแล้วก็ปอนะ ชายเยลอ๋อตัวเองเป็นแบบนี้นี่เอง ช่วงแรกๆมันก็จะแบบ ช่วงแรกๆมันก็จะแบบ ยังไม่ชิน เพราะว่าเรายังไม่มีเพื่อน เรายังแบบยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรว่าเราต้องทำอย่างไร แต่พอนานไปเราเรียนรู้ไป ก็รู้เอง แต่ช่วงแรกๆถ้าเราอาจจะมีความรู้สึกว่า อึดอัดว่ะไม่อยากเรียนที่นี่ว่ะ ไม่มีเพื่อนสักคน อะไรแบบเนี้ย ขอบคุณพี่หนุ่มหนิงค่ะ อยู่ห้องเดียวไม่ได้อยู่ห้องเดียวค่ะเพราะว่าพี่อังเปาเรียนอยู่กาญจนศึกษาพัฒนาการแล้วเปาเรียนอยู่เอกชน ลิลลี่เรียนอยู่ทุ่งสง หนูเข้าไปวันแรกรู้จักทุกคนในห้องเลยแล้วก็สนิทกับคุณครูเลยก็แสดงว่าตัวเองเก่งตัวเองเป็นคนที่แบบเข้ากับคนอื่นง่าย คนอื่นมีหวานใจแต่หนูมีพี่เปาอยู่ในใจนะ อุ้ยสาวแหลงทองแดงอุ้ยมาตามมาแข็งแรงกันตา มาตามาแหลงใต้กันนี่มา